พ่นกันสนิมจำเป็นไหมรถยนต์ในสมัยนี้นะครับ ก็ตอบได้เลยว่าพ่นกันสนิมจำเป็นไหม ถ้าในยุคสมัยนี้แล้วก็เทคโนโลยีนวัตกรรมในการประกอบรถโรงงานผลิตรถยนต์ การชุบแข็ง การทำสีของรถยนต์ในสมัยนี้นะครับ ก็ตอบได้เลยว่าไม่จำเป็น แต่เรื่องของ product การ service การให้บริการของศูนย์พ่นกันสนิมนะครับ ก็ให้มากกว่าเรื่องของการพ่นกันสนิมนะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็จำเป็นไหม ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าเป็นรถใหม่ก็จะเป็นการ protect ป้องกัน แล้วก็เป็นการดูแลช่วงล่างให้มันใหม่ แล้วเป็นการรีบิวฟื้นฟู การรักษาดูแลช่วงล่างให้มีสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเหมือนวันแรก คือคุณไม่อยากมีช่วงล่างที่มันเลอะการใช้บริการกับศูนย์พ่นกันสนิมก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลความใหม่ความสมบูรณ์ของช่วงล่าง ถ้าเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วมีสภาพเคลอะเก่านะครับ อยากจะฟื้นฟูดูแลช่วงล่างรถของคุณให้มีสภาพใหม่นะครับ ก็สามารถเอามาพ่นกันสนิมเพื่อทำให้รถแลดูใหม่ แล้วก็ได้รับบริการในการดูแลต่อๆไปอีกด้วยนะครับ แล้ววิธีการเลือกน้ำยาพ่นกันสนิมนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ สอง แบบ ก็คือจะเป็นแบบสูตรยางมะตอย แล้วก็เป็นสูตรน้ำ water base นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้สูตรยางมะตอยนะครับ ก็จะเลิกได้รับความนิยมไปแล้ว หรือจะใช้ในอุตสาหกรรมหนัก หรือรถที่ใช้งานหนักนะครับ หรือจะใช้พ่นตัวรถตอนที่เรารื้อรถทั้งคัน แล้วก็เป็นการ restore รถใหม่ การทำ body shoot ช่วงล่างนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้สูตรนี้นะครับ ส่วนต่อมาเป็นสูตรของ water base นะครับ เป็นสูตรที่นิยมใช้ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรน้ำไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีส่วนผสมของสารทำละลาย อย่างเช่น มีการพัฒนาตัวน้ำยาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เรื่องของการป้องกันคราบเปื้อน การยึดเกาะการติดทนยาวนานนะครับ มีทั้งหมด สาม สีก็ได้แก่เคลียร์ใส ดำเงา ดำด้าน ซึ่งแต่ละอย่างก็ตอบโจทย์ลูกค้าแตกต่างกัน เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยก็เป็นแบบเคลียร์ใสนะครับ ก็เหมาะกับรถใหม่ป้ายแดงออกจากโชว์รูมนะครับ ต้องการป้องกันบล็อก protect ช่วงล่างรถยนต์ของคุณ ให้กันน้ำกันสนิม กันแรงกระแทกต่างๆได้นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นสีดำเงา ก็เหมาะกับรถที่ใช้งานมาลุยมา แล้วช่วงล่างเป็นคราบตะกรันอยากจะทำสีพ่นสีช่วงล่างใหม่ เป็นการ protect ไปด้วยสีดำเงา ก็จะเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นสีดำด้านก็จะเหมาะกับรถที่มีอายุการใช้งานหลายปีแล้ว แล้วก็ต้องการฟื้นฟูรีบิวใหม่ ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์ทำให้ช่วงล่างของรถคุณนั้นกลับมาใหม่ และตอนนี้นะครับทางเราเพจแดมกันเสียงและพ่นกันสนิมนะครับ ก็มีให้บริการพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ทั้ง สาม สีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเคลียร์ใสนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็สีดำเงา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท สีดำด้าน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าหากใครที่สนใจเข้ามาใช้บริการพ่นกันสนิมกับเรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ศูนย์พ่นแดมเก็บเสียงและพ่นกันสนิมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ